การทำเพลงครั้งนี้ผมจะใช้วิธีเอาเพลงนี้มาบอกต่อกับอาจารย์คทาวุฒิกับคุณธงชัยกับน้องๆกับตั้น แล้วเราจะร่วมเล่นด้วยกัน แล้วค่อยๆประติดประต่อกันไปจนมันจบเพลง ฝนเริ่มมาแล้วนะ
สายลมจากแดนไกล
เมฆเมฆเมฆครึ้มไล่คลุมยอดเขา
ขออีกสักครั้งได้ไหมนี่
อาจารย์นึกภาพเวลาลมมันพัดหน้าฝนนะ
ครับ พัดยอดไม้โอนเอ็นไหว ใบไม้ปลิว
ผู้ชมครับนี่คือพี่เจนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่เจนสงสมพันธ์นี่เป็นนายกสมาคมนักเขียนคนปัจจุบัน แต่ว่าเป็นพี่ชายของคุณกนกพงศ์สงสมพันธ์มากี่ปีแล้วครับ ครับ
46 ปี
46 ปี
ถ้าคิดว่าปีนี้กนกพงศ์อายุ 46 นะครับ
ครับ เพราะฉะนั้นคุณกนกพงศ์สงสมพันธ์เกิดที่นี่
เกิดที่นี่ครับ
แต่ไม่ใช่บ้านหลังนี้ใช่ไหมครับอยู่ฝั่งข้ามสะพานไป
ที่เรานั่งอยู่เนี่ยนะฮะ
ครับ
เมื่อก่อนเป็นนาเป็นที่นา
ครับ
นาข้าวตรงเนี้ยก็เป็นฉากที่กนกพงศ์เขียนเรื่องสะพานขาด
ครับ
นะเนื่องจากว่าตอนเด็กเนี่ย เราเห็น รถถังเห็นทหารยกพลขึ้นมาเห็นเฮลิคอปเตอร์เห็นเครื่องบินขับไล่ในละแวกนี้ครับขึ้นไปเพื่อทำสงครามประชาชนกับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยซึ่งอยู่บนภูเขา
ในละแวกนี้แหละครับ ครับ ครับภูเขาชื่ออะไรครับ
นะครับ ชื่อเขาปู่
เขาปู่
นะครับนะเขา
ที่ปัจจุบันกลายเป็นอุทยานแห่งชาติเขาปู่เขาย่า
ครับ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 ใช่ครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นที่นาแต่ตอนนี้เราก็มาตั้งเป็นบ้านนักเขียนเพื่อให้เป็นพื้นที่วัฒนธรรมสำหรับ คนทั่วไป
บริเวณที่ปัจจุบันเนี่ยที่เราทำเป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิตเนี่ยนะครับตรงนี้เรียกว่าอะไรถ้าเกิดคนเขาจะมากันนะครับ
ครับ ตอนนี้เราใช้ชื่อว่าบ้านนักเขียนห้องเรียนสีสันศิลปะ
เราจะมาที่ไหน ไม่ได้ใช้ชื่อคุณกนกพงศ์
ไม่ได้ใช้ชื่อคุณกนกพงศ์แต่ว่าภาษาอังกฤษเนี่ยก็ใช้คำว่ากนกพงศ์ White Museum
ไวส์
White VIVE หมายถึงว่าไม่ตายหรือมีชีวิต
ครับ
ยังคงมีชีวิตอยู่
ผมยังกล้ายืนยันที่จะพูดคำนี้ว่ากนกพงศ์เขียนหนังสือจนตาย หนังสือจดหมายถึงเพื่อนที่คุณขจรฤทธิ์ รักษารวบรวมนำจดหมายของกนกพงศ์ที่เขียนถึงตัวเองในฐานะเพื่อนคนหนึ่ง จดหมายฉบับสุดท้ายเขียนในปี 2549 ในเดือนมกราคม ถัดจากนั้นมาอีก1 เดือน กนกพงศ์สงสมพันธ์ก็จากโลกนี้ไปร่องรอยการทำงานการครุ่นคิดความคิดความใฝ่ฝันของเขา บรรจุแน่นอยู่ในจดหมายที่มีถึงคุณขจรฤทธิ์
เวลาอ่านเรื่องเขาเนี่ยรู้ว่าคนนี้อัจฉริยะเขียนหนังสือเก่งกว่าผมเยอะมากแล้วผมก็ ให้เขาเป็นที่ปรึกษาทุกเรื่องตั้งแต่เรื่องวรรณกรรมเรื่องการเขียนเรื่องการอ่านเป็นที่พึ่งทางใจด้วยเพราะชอบเขียนจดหมายกันเวลามีปัญหาก็ไม่รู้จะบอกใครก็บอกกนกพงศ์ชอบเล่าเรื่องคนสมาธิสั้นก็จะฟังไม่จบแต่ผมเนี่ยรักเขามากฟังจบ เคยคืนหนึ่งอ่ะผมไปนอนที่นครอ่ะพาพ่อไปด้วยพ่อก็อยากรู้จักว่าทำไมมึงบ้าเพื่อนคนนี้มากพ่อก็ตามไปดูแกก็ทึ่งเว้ย ว่ากนกพงศ์เป็นนักเล่าเรื่องเป็นนัก พูดที่มีจิตวิทยามากแล้วใครก็รัก เวลานอนเนี่ย ขอเมียก็บอกขอนอนกับสามีก็นะขอให้กนกพงศ์นอนตรงกลางนะแล้วคุณก็นอนข้างๆผมขอให้นอนติดกนกพงศ์เพราะว่าผมกลัวผีแล้วก็กลางคืนนี่ผมชอบเอาขาไปเกี่ยวกับขากนกพงศ์เวลาเกี่ยวกันแล้วก็นอนคุยกันประมาณนักเที่ยงคืนสะกิดผมให้ลุกขึ้นว่าลุกขึ้นลุกขึ้นไปนั่งคุยกันดีกว่าคุยกันสว่างเลยแล้วก็ดวงอาทิตย์ก็ค่อยส่องมาเราคุยกันสว่างพ่อลุกขึ้นถามว่า คุยเรื่องอะไรกันว่าเรื่องมันยังไม่จบเรื่องเยอะกนกพงศ์เป็นนักเล่าเรื่องที่สะกดคนได้ทั้งตัวหนังสือได้ทั้งคำพูดทีนี้คุณก็ต้องมีอะไรสมาธิในการอ่านนะพอรู้ข่าวจากดิเลกเพื่อนว่ากนกพงศ์เสียแล้วเนี่ย ผมร้องไห้ แล้วก็รู้สึกว่าต่อไปนี้จะเขียนจดหมายหาใครเนาะเพราะผมไม่เคยเขียนหาจดหมายหาเพื่อนผู้ชายคนไหนเนาะ มีแต่เพื่อนคนนี้แหละเขียนทุกวันแล้วก็อาทิตย์นึงเขียนบางที 2-3 ฉบับแล้วเขาก็ขยันส่งให้ผม
คุณตานี่เป็นมโนรา
ครับ
นะครับเป็นมโนราคณะ ขุนอุปถัมภ์นรากรเป็นชื่ออาจารย์ของคุณตาอีกทีหนึ่ง
ครับ
กนกพงศ์นั้นไปดูสถานที่แล้วก็เช่าบ้านตามที่คิดว่า เขาพอจะทำงานได้
ครับ
ครับ
ที่เรียกว่าหุบเขาฝนโปรยไพร
ก็ฝนโปรยตลอดเวลา
ครับ
นะเกือบทุกฤดูกาล
ก็เลยได้เกิด ชื่อว่าหุบเขาฝนโปรยไพรขึ้น
ครับอยู่พรหมคีรีครับอำเภอพรหมคีรีจังหวัดนครศรีธรรมราช
ผมคีรี